ห้าบาททุกอย่างเลยครับขอบคุณค่ะ
โอ้ โลสิบบาทนะ ของพี่อะไรดีครับ โอ้ ขอบคุณครับ ของน้องผู้หญิงอะไรดีลูก โค้กแก้วยาวแก้วยีราฟ
โค้กสิบบาทด้านซ้ายหนึ่ง
มีโค้กอันนี้ของใครนี่โค้กโค้กอันนี้
ครับโค้กของน้องข้างหลัง ครับครับรอสักครู่นะคะ สามสิบค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะรอสักครู่นะ
รับ
มาโค้กสิบบาทบัตรอย่างหนึ่ง
มี
น้ำเปล่ามีค่ะ
น้ำเปล่าสองขวดนะ ครับ โอ้โห ครับไม่เป็นไร
เป็นสี่สิบบาทค่ะ ของหนูไซส์กลางเหมือนเดิมนะคะ
คนละสิบบาทครับสองขวด
คนละห้าบาท
สิบบาท
ขอบคุณค่ะถ้าเกิดนานเกิน ขอบคุณนะคะน้องเลือกก่อนจ้า ยังเลย แก้วกลางวิปครีมเพิ่มไหม เพิ่มวิปครีมอย่างเดียวนะ
ของน้องไม่ใช่
สิบบาทโค้กสิบบาทนะคะ
ของหนูโค้กห้าบาทนะ ที่
ของด้านหน้าโค้กผสมเป๊ปซี่สิบห้า ไม่ใช่ของจูนะของน้องตัวนี้
ดูเมื่อกี้อะไรนะลูก
เป๊ปซี่สิบห้า
ของเป๊ปซี่ด้วย
ของบ๊อบเป๊ปซี่ผสมโค้ก ขอบคุณนะคะถือดีนะลูกนะ
สิบห้านะ
ถุงพี่เหนียวซะด้วยสิ ของป๊อปยีราฟโค้กผสมเป๊ปซี่หนึ่ง
แล้วคนรับ อ่าได้เลยบูฮาวาตุ่นแดงนะ
เอาชาไทยแก้วหนึ่ง
ชาไทยแก้วหนึ่งนะคะ เป็นหกสิบบาทนะคะ
ยัง